ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้แนะนำให้ลดเสียงลงนะครับถ้าทุกคนไม่อยากหูแตกนะครับผม 5 4 3 2 안녕하세요 저는คิวมิรา ก็วันนี้นะครับผมเรามาในธีมที่แบบว่ารีบแล้วก็รีบๆเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็นการทำ reaction วง DRIPPIN นะครับผมซึ่งเป็นวงน้องเล็กจากค่ายอูลิมนั่นเองนะครับผมต่อจากโกลเด้นชายเนาะ แล้วก็ในคอนเซปต์ comeback ครั้งนี้นะครับผมเพลงมีชื่อว่า Villain นะครับผมซึ่งมาในคอนเซปต์ที่เป็นแบบธีมแฮกเกอร์คนร้าย แค่ทีมก็แบบน่าสนใจแล้วเว้ยหลังจากที่มีภาพ teaser ของ member ทั้ง7คนไม่ว่าจะเป็นชาจุนโฮ ยุนซองดงยุน จูชาง แล้วก็มินซอ แล้วก็ลีฮยอบ แล้วก็อเล็กซ์นะผมปล่อยออกมา ซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจพอสมควร โดยเฉพาะในเรื่องของตัวอัลบั้มนะผมที่ทำแพ็กเกจแบบว่า แม่งน่าซื้อชิบหายเลยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว แล้วก็ขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้แนะนำให้ลดเสียงลงนะครับ ถ้าทุกคนไม่อยากหูแตกนะครับผมเพราะว่าจะมีการวิดวาดกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ ขอพูดก่อนนะครับว่าประมาณ 2-3 วันก่อนคิวเห็นมีคนเข้ามาปล่อย spoil ใน Twitter แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากมายครับ ก็รีบเลื่อนผ่าน <laughs> โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เพลงใหม่ของ DRIPPIN Villain นะครับ แล้วก็ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผม 1 2 3อูลิมเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วย โอ้ โอ้ขนลุก ขนลุกเลย โอ้ ใครยุนซอง ยุนซองเปลี่ยนผมเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอ้เต้นกลางกองไฟ ขนลุก เฮ้ยจูชังหล่อมาก วู้ โอ้ยมินโซ ยายแมวน้อย อุ๊ยน่ารักจัง โอ้จุนโฮ จีกไปดี ใครเป็น center ฮายอบใช่ไหม อ๋อฮายอบ โอ้ ฮายอบก็เปลี่ยนผมใหม่สีผมใหม่นะครับสีออกแถบแดงดำ <laughs> อุ้ยดงยุน เนี่ยก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ว่า อูลิมแบบเปลี่ยนภาพอะไรเป็นแบบเหมือนแฮกเกอร์ ว้าว ไป เอ้าไป ไป ไป เนี่ยชอบฉากนี้มากเลยอ่ะ โอ้ยหล่อไปหมดเลย ทำไมมินซอดุจังเลยลูก <laughs> อยากกรี๊ดอยากกรี๊ดทุกคนเลยด้วย อ้าว โอ้ ทำไมเหมือนแบบนอกจากจะเป็นตัวร้ายแล้วยังมีแบบเหมือนเป็นพลังแบบว่าพลังวิเศษด้วย วุฒิแก costume ดีมากเลยอ่ะชุดดีชุดดีมาก แกเมนเราคือหล่อมาก โอ้จริงด้วย จูชัง มีพลังในการหยุดเวลา เออ หูหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ เป็น comeback ที่ปลื้มปิ่ม โอ้ หล่อทุกคน ตั้งแต่ยุนซองจนถึงอเล็กหล่อทุกคน เกแล้วแบบคือขนลุกมาก ขนลุกมากไม่ไหว ว้าย โอ้ย ริมเมื่อไหร่จะเปิดค่ายหนังวะ <laughs> ริมไปเปิดค่ายหนังเดี๋ยวนี้ด่วน เมื่อกี้ขนลุกมากแบบขนลุกแบบบอกไม่ถูกเลยอ่ะ โอ้ยตื่นแต่ <laughs> มือขนลุกมากไม่ไหว แบบ หล่อแบบโอ้ยขนลุกก็นะครับโอ้ยเดี๋ยวมันหายใจก่อน เป็น comeback ครั้งนี้ใช่ไหม Villain นะครับก็เป็นการเติบโตระดับหนึ่งของ DRIPPIN นะครับที่เห็นได้ชัดเลยเนาะก็คอนเซ็ปต์ที่แบบว่า อาจจะเป็นอันนั้นที่เราเห็นที่เป็นแบบว่าเป็นพวกสดใสอาจจะเป็นแบบคอนเซปต์ของแบบพวกรอบซัมเมอร์ก็ได้อันนี้คิวไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใครที่เป็นแฟนคลับ DRIPPIN ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมแต่ส่วนตัวถามว่าชอบไหมชอบมากมาก ในเรื่องของด้านแบบชุดเชิ้ตชุดเชิ้ตว่าแต่ ชุดเรื่องงาน CG แล้วก็แต่ แล้วก็พวก เคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยใน MV เขาเรียกว่าอะไร compose อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราชอบแต่ว่า ตัวเพลงอาจจะต้องฟังอีกสัก 2-3 รอบถึงจะแบบโอเคฟังคุ้นหูเนาะอะไรอย่างงี้แต่ถามว่าชอบไหมชอบ <laughs> นะ โอเคนะครับนั่นก็เป็นความเห็นส่วนตัวสำหรับคิวนะครับที่มีต่อเพลง Villain ของ DRIPPIN ครั้งนี้ครับผมใครที่ชอบใครในวง DRIPPIN หรือว่ามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ MV นี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผมรออ่านแล้วก็พูดคุยกับทุกคนอยู่นะครับผม แกชางจูชางหล่อมาก อวยเมนไปอีกหนึ่ง โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยผมสำหรับคลิปนี้คลิปไปแล้วผม บ๊ายบาย อย่าลืมไปปั่นวิวให้DRIPPINกันด้วยนะครับทุกคน Fighting.